ที่ตามมาที่หนักเลยครับลู่หวนหลงนักแข่งชาวจีนตามอยู่ ศูนย์จุดสาม ครับจอติดจังหวะเดินคันเร่งขึ้นมา ที่โค้งสองครับไต่เขา แล้วก็ขาลงตรงนี้คันเร่งเพลินไม่ได้ครับ speed เกินมีโอกาสทะลุไปโค้งห้าได้ ต้องเบรกนิดนึงครับตรงนี้แล้วก็ขวาเข้าครับลงมาโซน permanent yellow ครับโค้งหก แซนดี้ speed ออกไปแซนดี้ท้ายสไลด์นิดนึงจังหวะเดินออกครับ จากโค้งเจ็ดมาทางตรงด้านหลังครับโซน back straight ลู่หวนหลงเกาะติดมาครับยังไม่ปล่อยให้แซนดี้ไปไหนคือเป็นแผนของเขาแล้วครับหมายเลขแปดสิบเก้าครับ
ครับ
เตรียมตัวแล้วแต่อาลู่ครับ จอติดแซนดี้เลยไม่ปล่อยแซนดี้เลยครับ
ระวังครับ ระวังจะเดินโดนแซนดี้วางมิดครับ แซนดี้นี่หลอกลายเนี่ยเห็นไหมหลอกลายนะ โอ้โหติดตลอด
โอ้นี่คือไปไหนไปด้วย
ใช่เขาเล่นลายเดียวกันเลย
ไม่ช่วยสักบาทด้วยครับแบบนี้
ครับผม เดี๋ยวแปะทีนะครับ กี่บาทก็ไม่รู้
ลู่หวนหลงจอมาแซนดี้อยู่ตรงกลางครับขับ defend ไว้ก่อน
อ่ากันกันลายไว้ก่อนครับ แล้วก็เทคันเร่งออกไป ไปแล้วครับโอ้โหเร็วกว่าเดิมอีก โอ้ยเห็นแล้วเสียว สองคันนี้นี่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
เกาะมาใหม่ ลู่หวนหลง
ถือว่า สมาธิดีทีเดียวนะสำหรับแซนดี้
ใช่ เปลี่ยนลายอ๋อ
โยกลายออกนอก นี่ครับ
ระวัง
เดี๋ยวดู downforce มันทำงานกับ wing หลังครับสั่นแบบพึบๆจริงครับโอ้โห
อ่า ครับ อันนี้ถือว่าออกนิดเดียวครับ ใช้คำว่าออกนิดเดียว เห็นไหม ศูนย์จุดสี่หนึ่งแปด ออกนิดเดียวครับ เพราะว่าเริ่มมีระยะห่าง แต่เดี๋ยวจะมาเข้าตรงนี้นะครับ ตรงช่วงของการหักซ้ายขึ้นเขาด้วยนะครับ แซนดี้จะค่อนข้างกะลายนิดนึง
ใช่
เห็นไหมฮะ ติดละ
ครับแล้วคือแซนดี้กับลู่หวนหลงเนี่ยเป็นนักขับใน
ครับ
คลาสเดียวกันนะดูจากเวลาต่อรอบช่วงปลายปลาย stint สามสี่นาทีสามสิบสี่ประมาณห้ารอบติดกัน อืมเข้ามาแซนดี้ซูวิกจอดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดวินาที ส่งต่อให้ teammate ชาวจีนครับเดงยี่ Win here by V Quick Absolute Racing ครับ ทีมงานเร่งมือครับเปลี่ยนยางสี่ล้อเลยครับ โอ้โหรวดเร็วมาก แซนดี้ขึ้นไป ออกมาจากรถแล้วครับก็ส่งให้เดงยี่ลงไปขับต่อ ดักลาสคูเพราะได้ลมดูดมาตลอดครับ
มาดูครับว่าใครจะเข้าก่อนนะครับระหว่างแซนดี้กับลู่หวนหลง
อาจจะมีสับขาหลอกกันแล้วครับคู่นี้
แต่ช่วงเข้าพิทก็ต้องระวังเนี่ยขับจี้กันนี้เกิดแซนดี้ชิดขวาจะเข้าพิท
ใช่
ลู่หวนหลงไม่รู้โอ้โหเบรกกัน
ทิ่มกันนะ
มาดูครับว่าจะเข้าพิทไหม
แต่จริงๆลู่เองเขาก็ต้องบริหารเรื่องนี้ด้วยครับพี่แจ๊คเรื่องยางเพราะว่าถ้า
ครับ
stint หนึ่งมันสั้นเกินไป stint ที่สองใช้ใช้ยางเซตเดียวนานเกินไปอ่ะช่วงปลายปลาย stint ยางมันอาจจะไม่ดีพอในการในการที่จะไล่ทำเวลา
อ่าลูกมันลงเข้า
เอาดิอีก
โอ้โหเอาแล้วครับอันดับสองอันดับสามห่างกันสามวิกว่าอันดับสามอันดับสี่ห่างกันสามวิกว่ามัน
โอ้โห ใช่ คือ ผมว่าตอนนี้นะทีมก็สื่อสารแล้วคือคริสโตเฟอร์เขาก็รู้แล้วว่าแบงค์เนี่ยเร็วขึ้น
ใช่ ใช่
ทีมก็บอกคริส ยูจะต้องเร็วขึ้นอีก
<laughs> เพื่อที่จะให้ทันจำนวนรอบ
ใช่ครับ
ที่ จำนวนเวลาที่ใกล้จะหมดนะครับส่วน
แล้ว
<laughs> ข้างบนผมเป็นห่วงจริงๆเลยคือคาโลครับ
เออ ซี วี ดี ของเราครับจะยังไงครับ
มีติดต่อยืมโทรศัพท์ผมได้นะฮะ โทรบอกแกสักนิดนึงบอก
<laughs> มาเริ่มมาเริ่มมาครับ sector หนึ่งเริ่มเร็วครับ
<laughs> ต้องโทรบอกแกสักนิดนึงจะให้นิ่งไม่ได้นะครับตอนนี้แกขับเวลาต่อรอบสามสิบห้านี่โดนไปวิเดี๋ยวดูรอบต่อไปครับว่าจะเหลือเท่าไหร่
เริ่มเร็วครับเริ่มเร็วขึ้นแล้ว
ใช่
โอ้แต่คนที่ไม่แผ่วเลยก็เนี่ยแหละครับก็คือคริสโตเฟอร์เฮสกับลู่เหวินหลงครับ รอบล่าสุดคือวิ่งนาทีสามสิบสามเหมือนกันทั้งคู่เลย
ไปกัน ใช่ โอ้โหดุเดือดครับเห็นมีอยู่เท่านี้แต่ว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นนี่จะเรียกว่า นาทีสุดท้ายอ่ะ
อาจจะประมาณสัก สามสี่ รอบหลังจากนี้ครับ
ใช่โอ้โห
แต่ตอนนี้ครับผู้นำครับวิ่งอยู่เดี่ยวๆห่างเอาไว้ สิบเอ็ดจุดสาม วินาทีครับเดงจี้นักแข่งชาวจีนครับ
เริ่มมีการน็อกรอบนะครับรถหมายเลขหกสิบห้า
ครับ
นะครับรูปแบบครับ ดูเบิร์กริงอะไรก็แข่งมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็ได้แชมป์มาด้วยเหมือนกันนะครับในรุ่นของ เอ็ม ซี สาม ที ไงเนี่ยครับ
นี่นี่ครับผู้ชนะของการแข่งขันเข้ารับธงหมากรุกครับเรียบร้อยครับวินเฮีย by B Quick Absolute Racing ครับเดงยี่กับ
ครับ
เขาจะให้เรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเอ้าจอกันแล้วสามคัน
<laughs> โอ บี ก็น่าจะฟังนาเบสมา <laughs>
<laughs> มาถึงนี่ครับโค้งสิบห้าครับจังหวะเดินเขาเร่งมา ผู้นำครับยังคงขับได้ดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากครับ
สุดยอดเลยนำ เรียกว่าตั้งแต่แรกมานะครับ แซนดี้ก็ทำผลงานได้ดี
ครับ
แล้วก็มาเนี่ยครับเดงยี่
คือในการแข่งขันนะครับมันไม่ได้ดวลแค่ความเร็วแค่รอบเดียวครับคุณต้องเร็วแล้วก็คุณต้องบริหารยางไว้ใช้ให้จบ stint ของคุณให้ได้
มาดูกลุ่มหลังครับมีผู้นำเราทราบแล้วแต่กลุ่มหลังเป็นยังไง อ่า
เดงยี่ครับนำโดดเลย การแข่งขันเหลืออีกสามนาทีครับพอผ่านสามนาทีครับก็จะเข้ารับป้าย Final Lap
Fastest Lap ไม่มีคะแนนนะฮะ
ไม่มีครับไม่ใช่ฟอร์มูล่าวันครับ
<laughs> แจ้งนักแข่งนิดนึง <laughs> อ่า
<laughs> นี่แย่งกันเร็วเลยอ่ะช่วงท้าย
<laughs> เหมือนแย่งกันเร็วมีธงฟ้านิดนึงเพราะกำลังจะ มีการแซงนอกรอบรถหมายเลขยี่สิบห้าของคุณเฮงนะฮะ
ครับ
ไปขวางอยู่
ก็เป็นอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญครับขับอยู่
อ๋อใช่ครับ อยู่ข้างหน้านะครับ
โอ้พี่แต่ดูเวลานะครับคาร์โลแวนแดมเร็วกว่ากลุ่มนี้ทุกคันเลยครับ
ใช่
รอบล่าสุดคือเขาเร็วกว่าทั้งกันตศักดิ์ทั้งคริสโตเฟอร์แล้วก็ลู่หวนหลงครับ
ก็อย่างที่
ครับผู้ชนะของการแข่งขันเข้ารับธงหมากรุกครับเรียบร้อยครับวินเฮีย
คาดเดา
by B Quick Absolute Racing ครับเดงยี่กับแซนดี้ซูวิกชนะไปครับ
Thailand Super Series นะครับในรุ่นของ จี ที สาม นะครับอันดับหนึ่งก็ตกเป็นของรถหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับตามมาด้วยรถหมายเลขแปดสิบเก้าหมายเลขสิบสองนะครับ
ครับ
ส่วนหมายเลขยี่สิบเจ็ดจบในอันดับที่สี่ หกสิบสองจบในอันดับที่ห้าและหมายเลขยี่สิบห้าจบในอันดับที่หกครับ เดี๋ยวนักแข่งก็จะมาที่บริเวณแท่นรับรางวัล
ใช่ครับก็มาที่ parc fermé ครับเดี๋ยวคุณ
ใช่ครับ
วูดดี้น่าจะได้พูดคุยผ่านบทสัมภาษณ์นะครับ
ใช่ครับ ท่านผู้ชมที่ชมยืนอยู่บริเวณขอบสนามก็เดี๋ยวแสดงความยินดีปรบไม้ปรบมือให้กับนักแข่งได้นะครับแต่อย่าเพิ่งลงมานะครับตอนนี้ยังลงมาไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวรถแข่งก็จะทำการกลับเข้ามาที่บริเวณพิทครับ
ก็ ใช่ใช่ ใช่ครับโอ้โหวันนี้มันมากพี่
มันมากแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆก็ค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับนี่ครับผู้ชนะการแข่งขันครับแซนดี้ซูวิกจับคู่กับเดงยี่ครับวินเฮีย by B Quick Absolute Racing ครับอันดับสองคาร์โลแวนแดมกับวรวุฒิพรหมภักดีครับสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ครับและสิงห์อีกคันหนึ่งครับปิติพิรมภักดีกับกานศักดิ์กุศิริครับจบการแข่งขันในโพเดียมอันดับที่สาม
แสดงความยินดีด้วยนะครับนี่ครับแล้วก็ผลจาก ยังไม่เป็นทางการนะครับอันดับที่สี่ก็จะเป็นลินเฮานะครับคู่กับคริสโตเฟอร์ในรถหมายเลขยี่สิบเจ็ดแล้วก็หมายเลขหกสิบสองครับลูวินหลง แล้วก็เวลาต่อรอบดีสุดนะครับได้แก่รถหมายเลขสามสิบเจ็ดครับหนึ่งนาที สามสิบสามจุดเก้าห้าเจ็ด เลยครับแหม ยอดเยี่ยมทีเดียวครับเดี๋ยวก็คงจะเห็นรถของแซนดี้เข้ามานะครับปรบมือให้กับนักแข่งด้วยนะครับนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแข่งด้วย
วู้ฮู้สุดยอดมาก นะครับพอจบการแข่งขันรุ่นสุดท้ายในวันนี้ก็คือซุปเปอร์คาร์ จี ที สาม ครับต่อไปก็จะมีกิจกรรมแถวนี่ครับ dummy grid ลงชื่อไว้เพื่อที่จะจับจองพื้นที่
ครับ
แต่กิจกรรมจะเริ่มต้นหลังจากที่มอบรางวัลเสร็จ
ใช่ครับ
ส่งตัวแทนมาก่อนนะครับ
ส่งตัวแทนมาพบกับเจ้าหน้าที่ได้เลยครับนี่ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับเดงยี่นี่ครับ
Congratulations
โอ้นี่ครับยังวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะ
โอ้ ใช่เด็กๆเลยอ่ะเวที่
นี่แหละครับ
เราได้เรียนรู้หลายอย่าง
ครับ
จากการขับของนักแข่งหลายๆระดับนะครับวิธีการวางแผนการ ถนอมยางครับการวางแผนเรื่องกลยุทธ์ในการเข้าพิท
ใช่ ครับ
เนี่ยต้องชื่นชมเลยครับแซนดี้ซูวิก แล้วก็ทีมงานของเขาครับวินเฮีย
เรียกว่านำตั้งแต่ต้นไปเลยนะฮะ
และนักขับทั้งสองคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่แต่วันพรุ่งนี้นี่นั่นแหละครับโดนบวกอีก สิบห้าวิ
ใช่
<laughs>
จากหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดก็บวกไปอีก
อาจจะจอดนานนิดนึงเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีครับทั้งสองคนแล้วพรุ่งนี้สตาร์ทคนแรกก็เป็นทางด้านเดงยีด้วย
ใช่
นะครับสลับกันแซนดี้ก็อยู่ไม้สองแซนดี้บอก
อ่า อ่ะถ่ายภาพกันได้เลยครับ ชูถ้วยกันหน่อยครับอ่า show yeah your show your prize yes good โหตากล้องของเรานี่นับได้เป็นร้อยร้อยท่านเลยนะครับ ผมบรรดาผู้ชมคนดูนะครับ นี่ครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ครับ มาปะกันใหม่